สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Saravkx Channel กันอีกครั้งค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับกิ๊กกันอีกแล้วนะคะกิ๊กก็จะมากับ New Year Resolution นะคะ 2024. So this year I'm going to have a no spend year. So this is my number one New Year resolution. เราได้รับ inspiration มานะคะ ที่เราอยากจะเก็บเงินได้มากขึ้นเอง โดยปีนี้เนี่ยค่ะก็จะเป็นปีก่อนที่เราจะใช้จ่ายอะไรนะคะ สิ่งที่เราอยากได้เนี่ยมันจำเป็นแค่ไหน needs or want. ถ้ามันคือสิ่งที่เรา needs นะคะ utility สิ่งที่เราจะต้องกินจะต้องใช้นะ grocery นะใช้เป็นประจำอุปกรณ์ในการทำความสะอาด อุปกรณ์ชำระล้างร่างกายอะไรต่างๆ สิ่งเหล่านั้นนะคะก็คือ needs เป็นปัจจัย 4 ที่เราจะต้องใช้และอีกส่วนหนึ่งก็คือ wants ค่ะ wants เนี่ยก็เป็นอะไรที่เราอยากได้เนาะสนองกิเลสตัณหาของตัวเองนะคะ ความอยากได้เนี่ยมันไม่ได้ผิดอะไรนะคะเพียงแต่ว่าปีนี้นะคะ ปี 2024 คือปีที่เราตั้งใจที่เราจะมีสติมากยิ่งขึ้นในการซื้ออะไรต่างเราจะคิดพิจารณาถี่ถ้วนให้มากยิ่งขึ้นค่ะ นั่นคือปณิธานที่เราตั้งเอาไว้อันดับหนึ่งเลยนะ ปี 2024 ก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสำหรับคนที่ชอบซื้ออย่างเรานะคะ เรารู้กับตัวเรามากๆว่ามันจะต้องยากแต่เราก็จะต้องทำมันให้ได้ค่ะทุกคน โดยเราตั้งใจเอาไว้นะคะ สิ่งแรกเลยก็คือ ใช้ของที่มีให้หมดก่อนนะคะ มีได้มากสุดแค่ 1 ชิ้นเท่านั้นนะคะ ก็คือมีอยู่แล้ว 1 ซื้อตุนได้แค่เพิ่มแค่อีกหนึ่งเท่านั้นนะ โอเคไหมซาร่า โอเคนะ <laughs> นั่นคือสิ่งที่เราจะต้องตั้งสติตลอดเวลานะคะ แล้วก็ impulsive buying bad habits ที่เราอยากจะกำจัดเขาให้ได้นะคะ ค่อยๆ ลดละแล้วก็เลิกไปในที่สุดนะคะ เราเชื่อว่าถ้าเรามี will power แล้วนะคะ อะไรมันก็จะตามมาเรื่อยๆเองนะ สิ่งที่เราตั้งใจที่จะทำเนี่ยมันก็จะประสบผลสำเร็จได้อย่างแน่นอนค่ะ เราต้องมีความเชื่อมั่นก่อนนะ ว่าเราจะต้องทำมันให้ได้ impulsive buying สิ่งแรกนะคะที่ซื้อโดยที่เราไม่คิดมากอะไรใด ๆ เลยนะคะ นั่นคือการซื้อเสื้อผ้าค่ะ เราซื้อทีละนิดทีละนิดเนาะมันก็ไม่ได้มีจำนวนเงินที่แพงหรืออะไรมากมาย แต่ว่าการที่เราเนี่ยซื้อทีละตัว 2 ตัว100 300 500หรืออะไรแบบนี้พอยิ่งนานวันเข้ามันก็ยิ่งสะสมนะคะ บางตัวเราไม่เคยใช้เลยด้วยซ้ำคือเราซื้อมา เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันอยู่ในตู้ของเรา จนกระทั่งเราไปรื้อเขาออกมา rewear นะคะ ก็คือเอามาใส่ซ้ำนะคะ เอาไปบริจาคนะคะ เอามาขายต่อในราคาถูกมากๆอะไรแบบนี้ เพื่อที่จะให้เขาได้เป็นประโยชน์กับคนอื่นๆ ที่จะนำไปใช้ต่อไป เราก็ได้เจอเสื้อผ้าหลายตัวมากๆ ที่เราไม่แม้แต่จะเคยใส่คือไม่เคยใส่เลยแม้แต่ครั้งเดียว มันทำให้เรารู้สึกตระหนักกับตัวเองได้มาก ๆเลยนะคะ ว่าปีนี้เป็นปีที่เราจะเอาใหม่ เราจะต้องทำได้นะคะ เป็นปีที่เราจะต้องมีสติในการใช้ เงินสำหรับอะไรที่จำเป็นจริงๆสำหรับที่แบบ พังแล้วหรือว่าเป็นอะไรที่เรารู้ว่าเราจะซื้อมาแล้วเราก็จะใส่วนไปซ้ำๆๆๆอย่างแน่นอนอะไรแบบนี้นั่นคืออย่างแรกอย่างที่สองก็คือของกิน เราเป็นคนที่สำหรับของกินเนี่ยเราไม่คิดมากอะไรเลยถ้าเราอยากกินเราต้องได้กินเราต้องได้ซื้อไปหามาไปทำยังไงก็ได้ให้ได้กินได้ลองมันมีอยู่คลิปวิดีโอหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยตระหนักได้อีกหนึ่งอันก็คือมันจะมีมารในตัวของเราเนาะแล้วก็มารหนึ่งอย่างเนี่ยหนึ่งในนั้นก็คือมารตบะก็คือการกินเนาะหรือว่าถ้าภาษาอังกฤษก็คือเป็น glutinous นั่นเองซึ่งเป็นหนึ่งใน devil ซึ่งคนคนนี้เนี่ยที่มีมารเป็น glutinous เนี่ย เขาก็จะกินโดยไม่รู้สึกอิ่มกินกินกินไปโดยไม่รู้จักพอแล้วก็มองว่าการกินเนี่ยเป็นพระเจ้าเอาจริงๆแล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วการกินเป็นเพียงหนึ่งในปัจจัย4ที่ทำให้เราสามารถมีชีวิตอยู่ได้อย่างมีความสุขถูกไหมคะดังนั้นเนี่ยถ้าเรามอบให้อย่างใดอย่างหนึ่งเป็นสิ่งที่มาครอบงำตัวเราหรือว่ามามีอำนาจเหนือกว่าจิตใจของเราถ้าเราไม่ได้กินสิ่งนี้เราจะมีความทุกข์ถ้าเราได้กินสิ่งนี้แล้วเราจะมีความสุขมากๆสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็จะส่งผลต่อนอกจากจิตใจเราแล้วยังส่งผลต่อร่างกายของเราอีกด้วยดังนั้นเนี่ยเราก็เลยจะพยายามกลับมามีสติ ในการกินมากยิ่งขึ้นในปี 2024 เนาะอย่างต่อไปนะคะอย่างที่3ก็คือความโลภความโลภในที่นี้ก็คือความอยากได้อยากมีมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราเสพสื่อโซเชียลมีเดียเยอะมากแล้วเรารู้สึกไม่มีความสุขเลยกับการที่เราเห็นอะไรต่างๆในโซเชียลมีเดียแล้วเรามา compare กับตัวเราเองว่าเรายังไม่มีสิ่งนี้แล้วเมื่อไหร่เราจะมีสิ่งนี้ถ้าเราอยากไปที่นี่ถ้าเราได้ไปเราคงจะมีความสุขมากกว่านี้หรือถ้าเราได้ทำกิจกรรมเหล่านี้เราจะมีความสุขมากกว่านี้เราลืมที่จะย้อนกลับมามองตัวเราเองว่าณเวลานี้เราก็มีความสุขได้กับสิ่งที่เรามีสิ่งที่เราเป็นเราอ่ะเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีแล้วก็มองเห็นสิ่งดีๆในสิ่งเล็กๆแค่สิ่งเล็กๆก็ทำให้เรามีความสุขได้แล้วเราเป็นแบบนั้นมาตลอดแต่มันก็มีบางจุดที่แบบเราดาวกับตัวเราเองมันก็ทำให้เราตระหนักกับตัวเองอีกว่าเราไม่ควรที่จะให้สิ่งรอบข้างอ่ะมากำหนดความสุขของตัวเราเองความโลภความอยากมีอยากได้ความอยากเป็นความไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่อะไรแบบนี้ส่งผลต่อจิตใจของเราอีกเช่นเดียวกันนั่นก็คืออีกส่วนที่เรามาตระหนักรู้กับตัวเราเองเนาะว่ามันเป็นสิ่งที่เราสามารถทำให้มันดีขึ้นปรับปรุงแก้ไขให้อะไรๆกลับมาเข้าร่องเข้ารอยมีความสุขได้มากขึ้นด้วยตัวของเราเองมันมีอีกหลายๆอย่างค่ะที่เราจะสามารถมีความสุขได้โดยที่ไม่ต้องใช้เงินไม่ต้อง rely on ปัจจัยภายนอกใดๆเลยมันอยู่ที่ใจของเราแล้วก็ตัวของเราเพียงแค่แบบเรามองท้องฟ้า เราก็มีความสุขได้ การได้ฟังเพลงที่เราชอบเพลงเก่าๆที่เราเคยฟังแล้วเรา happy เรา enjoy กับมัน การได้อยู่ในห้องนั่งสงบสงบนั่งทำสมาธิหรือว่านั่งอ่านหนังสือ หนังสือที่เตือนสติ หรือว่าดูคลิปวิดีโอที่แบบจรรโลงใจ ไม่ทำให้เราเปรียบเทียบกับใคร อะไรแบบเนี้ยแค่นี้ก็ทำให้เรามีความสุขแล้ว ได้ฟัง affirmation ได้เขียน words of affirmation ได้กลับมาแบบมีความสุขกับตัวเอง ไม่ต้องมีอย่างใคร ไม่ต้องไปเปรียบเทียบตัวเองกับใคร ไม่ต้องว่าเราอยากทำงานทำไมเราไม่ได้ทำงานเราอยากมีเงินมากกว่านี้ เงินเก็บมากกว่านี้ เราอยากได้Dyson Airwrap เราจะต้องมีเครื่องสำอางที่ใหม่ที่สุด เราจะต้องมีเสื้อผ้าที่สวยที่สุด เราจะต้องมีกระเป๋าแบรนด์เนมเหมือนคนอื่นเขาหรืออะไรอย่างนี้ เอาจริงๆแล้วอ่ะมันคือสิ่งที่เราต้องการจริงๆใช่ไหม มันคือสิ่งที่เราให้ value เขาจริงๆใช่หรือเปล่าอะไรเงี้ย คือทุกคนน่ะมีความชอบหรือมีความต้องการที่แตกต่างกัน เราไม่ว่ากันแต่ละคนมีความชอบหรือว่ามีความอยากมีอยากได้อะไรต่างๆ มีเป้าหมายที่แตกต่างกันไป แต่สำหรับตัวเราอย่างเงี้ยค่ะ มันคือสิ่งที่เราต้องการแล้วจริงๆใช่ไหมอะไรหลายๆอย่างค่ะ เพราะยิ่งโต มันก็ยิ่งทำให้เราเนี่ยหวนกลับมาและเหตุการณ์หลายๆอย่าง มันก็ทำให้เราหวนกลับมาคุยกับตัวเองมากขึ้นว่าอะไรคือสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของเรา การมีครอบครัวที่happy มีความสุข ไม่เจ็บไม่ไข้ ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน มีคนที่รักที่คอยดูแลเรา ที่เราคอยดูแลเขา มีคนรอบข้างที่คอยให้กำลังใจ คอยสนับสนุนในสิ่งที่เราต้องการที่จะทำ มันก็เพียงพอแล้ว ไม่ใช่หรออะไรแบบนี้ค่ะ ก็ปี 2023 เป็นปีที่เราได้ reflect มากยิ่งขึ้น ได้เรียนรู้อะไรมากยิ่งขึ้น กับความก้าวหน้าของงานที่เพิ่มมากขึ้น รวมไปถึงความรับผิดชอบที่สูงขึ้นด้วย นอกจากงานแล้วเนี่ยก็ยังมีเรื่องของคนรักที่เข้ามาแล้วก็ทำให้เราชีวิตมีความสุขได้เห็นสิ่งดีๆในชีวิตมากยิ่งขึ้นอะไรแบบนี้ แล้วก็ครอบครัวของเราที่เปิดรับเปิดกว้างมากขึ้น แล้วก็เข้าใจกันมากยิ่งขึ้น แต่ละวันแต่ละเหตุการณ์ที่ผ่านกันมาอะไรแบบนี้ เราก็รู้สึกว่าเป็นอีกปีที่ได้เติบโตมากยิ่งขึ้น แล้วก็ได้ทำอะไรที่อยากจะทำมากยิ่งขึ้น ได้ไปที่ที่อยากไป ได้บริหารจัดการตัวเอง แล้วก็ได้ตั้งเป้าหมาย ได้มีการแบบอยากจะพัฒนาตัวเองในปี 2024 นะคะ อันนี้ก็เป็นแบบ final thoughts ของเราในการเริ่มต้น January 2024 and ongoing of the rest of the year. I hope this is going to be the new start, the New Year resolution for me. And for those of you who want to set a goal for New Year, I hope you have a resolution that you will be able to stick to it and continue getting through it with grace and with happiness throughout this year.
ขอบคุณทุกๆคนมากนะคะ ที่เติบโตกันมาตลอดปีที่ผ่านๆมานะคะ แล้วก็ปีนี้ก็ขอให้เป็นปีที่ดียิ่งขึ้นไปสำหรับเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ แล้วก็ขอให้ New Year Resolution ของทุกคนนะคะ เป็นไปด้วยความสำเร็จนะ เราก็จะเอาใจช่วยแล้วก็เราก็จะเดินหน้าทำมันด้วยกันค่ะเพื่อนๆทุกคน ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามชมมาจนถึงท้ายคลิปวันนี้ ก็เจอกันใหม่สำหรับคลิปหน้า If you like this kind of video of me chit chatting and talking, please let me know on the comments down below. I will come back and speak to you more and more. So yeah, thank you so much and see you guys soon on my next video. Bye. Happy, happy New Year and happy holiday, everybody. Bye.